แม่เจ้า เปิดราคาที่พักหรูในฝรั่งเศสของหมาก คิมสมฐานะซุปตาร์ เป็นทริปที่ happy สุดๆ เมื่อหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ได้แพ็กกระเป๋าไปเที่ยวที่ฝรั่งเศส ทริปนี้นอกจากจะหวานฉ่ำแล้วหมาก คิมยังแข่งกันแซบเวอร์สุดๆ โดยเฉพาะคิมเบอร์ลี่ที่ขนชุดว่ายน้ำไปแบบจัดเต็ม ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์ภาพโรงแรมที่เข้าพักในทริปนี้พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Check Lily of the Hotel of my dream bucket list because of the name My bridal bouquet ทริปนี้ไม่ได้ส่วนลดหรือสปอนเซอร์ใดๆ ชอบเองจ่ายเองใครชอบ feeling สุขภาพผ่อนคลายจริงๆ แนะนำเลยค่ะ We'll definitely return soon ขอบคุณพี่เมย์ที่จัดการจองทุกอย่างให้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ Love you and Anime Beyond Travel สองพันยี่สิบสอง สำหรับ Lily of the Valley ราคาต่อคืนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ xxx บาทเลยทีเดียว